หรือพระพายะอย่างนี้นะ อย่างมาลุงกายบุตรก็เป็นผู้ที่มีอายุมากแล้วนะบอกพระเจ้าว่าเนี่ย มีธรรมะสั้นๆไหมนะที่ข้าพระองค์เนี่ยนะผู้ผ่านวัยมานานเนี่ยประพฤติปฏิบัติแล้วนะจะเข้าถึงความพ้นทุกข์ได้พระเจ้าบอกมีนะ บอกมาลุงกายบุตร นะเห็นอะไรแล้วสักแต่ว่าเห็นได้ไหม รู้อะไรแล้วก็สักแต่ว่ารู้นะ ได้ยินได้สัมผัสนะรับรู้มาแล้วก็สักแต่ว่าปล่อยไปวางไป <coughs> ทำแค่นี้ตัวตนจะไม่มี นะเมื่อตัวตนไม่มีก็ไม่ต้องไปเกิดในโลกนี้โลกหน้าโลกไหนๆทั้งสิ้นนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์ นั่นก็คือการที่เรา ดู จิตของเราหรือดูตัววิญญาณขันธ์ แล้วพยายาม ปล่อย หรือวาง ตัวผู้รู้หรือวิญญาณขันธ์ให้รวดเร็ว รับรู้มาแล้วปล่อยรับรู้มาแล้วปล่อยนะซึ่งก็จะสอดคล้องกับมรรควิธีของการละความเพลินนั่นเอง นะหรือหลักการทิ้งภพหรือทิ้งชาติคือสถานที่เกิดหรือการเกิดนะหรือดับการเกิด ดับสถานที่เกิดนะ นั้นจะเป็นลักษณะหลักการเดียวกันหมด นี่ก็เป็นอีกมรรควิธีหนึ่งที่พระเจ้า ใช้แนะนำกับผู้ที่ สูงวัยนะผ่านวัยมานานหรือมีเวลาเหลือน้อยนะ ไม่ต้องไปรู้อะไรมากรู้แค่นี้ นะ คือการปล่อยวางนี่มันปล่อยได้สองกลุ่ม กลุ่มของ วิญญาณกับกลุ่มของรูปนาม นะ ซึ่งมันอาศัยกันและการเกิดขึ้น ถ้าพระเจ้าจะอุปมาก็เปรียบเหมือนแสง นะแสงที่ส่องมากระทบฉาก นะ <coughs> ถ้าไม่มีฉากรับแสง นะ มีแต่แสงเราก็ไม่รู้ว่ามีอะไร นะเหมือนกับการที่เราจะเห็นคนหรือวัตถุก็ต้องมีแสงไปกระทบวัตถุมาเข้าตาลักษณะเดียวกัน นะ พระเจ้าก็จะอุปมา ในเรื่องของการอาศัยกันและการเกิดขึ้นของวิญญาณกับรูปนามนะท่านก็บอกภิกษุว่า เนี่ย ภิกษุทั้งหลายถ้ามีเรือนยอดตั้งอยู่ <coughs> แล้วมีหน้าต่างทางทิศตะวันออก มีฝาเรือนทางทิศตะวันตก นะถ้าแสงดวงอาทิตย์ส่องลอดช่องหน้าต่างเข้ามา พระเจ้าถามภิกษุว่า แสงของดวงอาทิตย์เนี่ย นะ ภิกษุก็ตอบว่าส่องที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตก พระเจ้าบอกถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะ แสงจะไปปรากฏที่ไหน ภิกษุก็ตอบว่าไปปรากฏที่ดิน ถ้าดินไม่มีล่ะ ภิกษุก็ตอบว่าไปปรากฏที่น้ำถ้าน้ำไม่มีล่ะ ภิกษุก็ตอบว่าแสงย่อมไม่ปรากฏ มันไม่มีฉากอะไรรับละ นะพุทธเจ้าก็บอกลักษณะเดียวกันฉันใดก็ฉันนั้นนะ วิญญาณเนี่ยจะเกิดขึ้นเพราะว่ามีนามรูป นะ ถ้าไม่มีนามรูปวิญญาณก็ไม่มี พุทธเจ้าจึงบอกอีกว่าผู้ใดจะกล่าวการมาการไปการจุติการอุบัติ ความเจริญงอกงามไพบูลย์ของวิญญาณโดยปราศจากขันธ์ทั้งสี่นั้นเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ นั้นวิญญาณจะปรากฏอยู่เดี่ยวๆมีขันธ์ขันธ์เดียวเนี่ยเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ การปรากฏขึ้นของวิญญาณหรือการปรากฏขึ้นของความรู้จะต้องมีสองธรรมชาติทำงานด้วยกันเสมอ คือผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ นะมีแสงก็ต้องมีฉากนะมารับแสงถึงจะเห็นว่ามีแสงหรือรู้ว่ามีวัตถุนั้น ถ้าพระสารีบุตรจะอุปมาเปรียบเหมือนกับไม้สองกำพิงกัน ไม้สองกำพิงกันอยู่ถ้าเราดึงกำนี้นะกำนี้ก็จะล้ม ถ้าเราดึงกำนี้กำนี้ก็จะล้ม นะเพราะมันอาศัยกันและกันในการตั้งอยู่ได้ นะ นี่อุปมาของพระสารีบุตรเพื่อจะให้เกิดความเข้าใจว่ามันอาศัยกันและกันในการเกิดได้อย่างไร เพราะนั้นมรรควิธีสักแต่ว่ารู้เนี่ยเป็นการดึงไม้กำนี้คือวิญญาณออกนะไม่ต้องไปสนใจนามรูปสนใจว่าจิตไปรู้อะไรมันจะรู้อะไรก็ช่างมันแต่เมื่อมันรู้แล้วเนี่ยเราก็ปล่อยไปซะ นะสังเกตแต่ผู้รู้หรือจิตอ๋อจิตมีการรับรู้แล้วใช่ไหมปล่อยไป ไม่ต้องสนใจว่ามันไปรู้อะไรก็ได้ นะ อันนี้มุมหนึ่ง และเป็นมรรควิธีที่ง่ายที่พระเจ้าจะบอกสอนกับคนที่แก่เฒ่าชรามีเวลาเหลือน้อย